เราล่ะคะคิดไว้ว่าเขาเล่นๆบ้างหรือยัง
อยากเป็นธีมแบบว่า two piece one piece
โอ้ย
ไม่บางที
ไม่ไหวมั้ง
ก็ไม่ใส่อะไรเลย จริงๆแล้ว
ไม่ไหวหรอก
คิดไว้หลายอย่างมาก อย่างวันนี้ก็
เจ้าฮาไปไหนเนี่ย
อ๋อฮาฮาเขาไม่บางทีก็ไม่ฮา
เออโห
บางทีก็ซีเรียสอยากให้ใส่แบบว่าใครก็ได้ จริงๆไม่อยากมีธีมบังคับใครละค่ะแต่ว่า
กูหลวงพ่อด่าดิไปดูเลือกมา
ไม่ด่าไม่ด่า
อืม
จริง ๆ แล้วก็อะไรก็ได้ที่มันแบบน่ารักน่ารักอะค่ะชอบไม่แน่อาจจะเป็นธีมตุ๊กตาบายเหมือนหัวติดอะไรสักอย่างหนึ่งบู้ดูให้หน่อยสิ
อ้าวแย่เลยแย่เลย
อ๋อโอเคโอเค
โอ
พี่ไหมแล้วแต่งในปี
้
แต่งเมื่อไหร่คะ
นี้เลยไหมครับ
แม่
ยัง
คนนี้เขาไปคุยกับแม่แล้วเขาเก็บตังค์แล้วได้เท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ครับผม 7,000
สินสอดตุ๊กกี้กะว่า
14,000
14,000ว่าให้14,000ก็ว่ากันอีกทีค่ะนี่
ให้ได้ครบก่อนให้ได้ครบก่อน
มีการคุยกันเล่นๆบ้างไหมคะพี่สำหรับงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยว่าเมื่อไหร่
คุยทุกวัน
คุยทุกวันนะ
คุยทุกวันค่ะ ยิ่งช่วงนี้ fever มาก wedding fever ก็เขาดูค่ะพวกเขาก็จะถามเลยเออถ้าเป็นเราเราจะยังไงดีถามทุกวันถามทุกวันค่ะ
อยากนะคะอยากแต่งนะคะพี่ตุ๊กกี้
อยากไหมล่ะคะอยากทุกอย่างอยากแต่งงานอยากมีลูก อยากมีหลานอยากมี
ถามไหมถามไหมเนี่ยถามไหม
ทุกอย่างฮะ ไม่เคยถามใครเลย <laughs> ก็อยากมีค่ะอยากมีเหมือนทุกคนมีค่ะ
อืม
แล้วไม่แต่งเขาเลยเหรอคะพี่ในเมื่อเราก็อยากแล้ว
ยังไม่ขาลงจะแต่งเพื่อดึงเรตติ้ง ขาลงปุ๊บแต่งเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเรื่องนี้อีกแล้ว
<laughs> ขาลงปุ๊บแต่ตอนนี้ทำงานอยู่ค่ะทำงานอยู่ก็ ยังมุ่งมั่นในเรื่องการทำงานหาเงินก่อนค่ะ ใช่ค่ะ
พี่บอกว่าเป็นแม่แล้วแม่โอเค
คุณแม่โอเค คุณแม่บอกว่าสินสอดไม่มียกให้เลยทางฝั่งเราเนี่ยต้องให้เขาด้วย
โอ้ <laughs>
<laughs> ก็คุณแม่ดีใจ
คุณแม่พี่ตุ๊กกี้ห่วงไหมคะพี่บูบูค่ะ
หมายถึงห่วงเรื่องอะไรฮะ
ห่วงลูกสาวไหมคะ
ห่วง ที่
อ๋อส่วนมากห่วงผมมากกว่าแล้วลูกสาวทำอะไรผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
ลูกแม่ทำอะไรลูกหรือเปล่าเปล่าครับแม่เหมือนเดิมแหละ
เขาโทรหาแม่หนูเยอะกว่าหนูอีกค่ะ
<laughs>
ใช่ใช่ใช่ก็โอเคค่ะก็พร้อมเมื่อไหร่แต่งเมื่อนั้น
ครับ
พร้อมยัง
เขาทำงาน
ยัง
เยอะแล้วตัวเรามีน้อยใจไหมว่าอยากแต่งแล้วอ่ะลดบางงานหน่อยได้ไหม
ไม่ มันยังไม่ใช่เวลาถ้าเกิดใช่เวลาเดี๋ยวมันก็มีเองครับ
ไม่ใช่ปีสองปีนี้ยังไม่ใช่ใช่ไหม
ขาลงขาลง
แล้วเมื่อไหร่จะลงรู้
ขาลงขาลงขาลงนะคะ
คิดไหมคะวางไว้ไหมคะพี่ตุ๊กกี้แบบ
ตอนนี้8 ปีแล้วนะคะ ก็สัก10 up 10 ปีให้มันเหี่ยวไปข้างหนึ่งเลยเนาะ
โอ้
เออให้มันเหี่ยวไปสักข้างหนึ่ง
ตอนนี้ก็เหี่ยวแล้วนะ
ว้ายว้ายว้าย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ช้า
ไม่หนูไปกะไปแล้วว่าหนูจะไม่มีลูก เพราะว่าหนูเลี้ยงหลานฝาแฝดจนหนูเหนื่อยมาก เลี้ยงแต่5 เดือนค่ะก็จนเหนื่อยมากก็เลยไม่อยากมีลูก
พี่กี้คอนเสิร์ต
ค่ะ ซ้อมหนักมากค่ะ อย่างวันนี้มากว่าจะมาถึงงานพี่ป๋อได้ก็ซ้อมมาก่อนนะก็เต็มที่ค่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆพี่ป๋อก็เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญตุ๊กกี้ค่ะ ก็เราซ้อมกันหนักมากตอนนี้ปล่อยพี่ป๋อไปก่อนอย่าเพิ่งฮันนีมูนพอแต่งปุ๊บพี่วันที่23พี่ป๋อต้องไปซ้อมที่เวิร์กพอยต์กับน้องชมพู่
ตอนนี้น่องใหญ่มากตอนนี้น่องใหญ่เหมือนคนปั่นสามล้อเต้นเต้นเต้นหนักเลยตอนนี้
เออเต้นเยอะมาก 12 เพลงแน่นมาก
มีละเมอถีบด้วยตอนนี้
เขามีภรรยาแล้วกลัวเขาจะเข่าอ่อนมันมีเต้นไม่ไหวอะไรอย่างเ
เขาเป็นคนที่มีพลังเยอะมาก จากที่เราไปร่วมงานอีเวนต์กันของโตโยต้าค่ะ พี่ป๋อไม่เคยเหนื่อยล้าถือว่างานแต่งงานก็เว้นช่วงมาอยู่อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าค่ะเสาร์หน้าก็มาดูว่าพี่ป๋อจะเขาอ่อนไหมค่ะ
ที่ยืนแล้วหลับตาไม่หลับในไม่ได้อะไร
ไม่ได้หลับในไม่ได้
ไปอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ
พี่ตุ๊กกี้ซ้อมเหนื่อยขนาดนี้มีดูแลยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ใช่
ดูแลปกติฮะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรพิเศษเพราะว่าพิเศษทุกวันอยู่แล้ว
ตามปกติโอ้ย
ดูดีอีกแล้ว
จริงๆแล้วถ้าเป็นสวัสดิการแม่บ้านก็จะให้3เพลงต่อ1ขวดใช่ไหมคะน้ำ แต่เขานี่คือครึ่งเพลงเสิร์ฟน้ำเลยนะคะเขาโอเคเขาโอเค
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเสิร์ชด้วยนะคะ
อินเสิร์ตคู่